สวัสดีครับร้านอัศวินแก๊สช็อปนะครับวันนี้ผมจะพามาดู อีกหนึ่งส่วนของทางร้านนะครับตัวนี้จะเป็นส่วนของเตาแก๊สนะครับสำหรับร้านเรานะครับจะขายยี่ห้อ Lucky Flame และ รินไน นะครับ เราขายมาเป็นระยะเวลามากกว่า10 ปีแล้วครับสำหรับ Lucky Flame เรามาเริ่มกันที่เตาแบบตั้งพื้นก่อนนะครับตัวนี้จะเป็นเตาชั้นแบบตั้งพื้นนะครับนี่นะฮะ สำหรับตัวนี้จะเป็นยี่ห้อของ Lucky Flame นะครับตัวนี้จะเป็นรุ่นที่ขายดีอันดับหนึ่งนะครับของ Lucky Flame แบบตั้งพื้นนะครับจะเป็นรุ่น AT402 นะครับ ตัวเตาก็จะเป็นตัวสแตนเลสทั้งตัวนะฮะนี่สแตนเลสทั้งตัวนะครับชั้นทั้งล่างนะครับแล้วก็หัวเตาเป็นเหล็กหล่อนะครับ สำหรับเตา Lucky Flame นะครับความพิเศษของเตา Lucky Flame ที่ไม่เหมือนยี่ห้ออื่นนะครับตัวขาวางหม้อนี่ครับขาวางหม้อวางกระทะตัวนี้ จะหนามากๆเลยครับนี่นะฮะจะเป็นเหล็กหล่อ ตัวนี้ซื้อทีเดียวนะครับใช้ยาวนะครับไม่เหมือนบางยี่ห้อนะครับบางมากนะครับ แล้วก็จะมีตัวรองน้ำมันนะฮะมาให้ด้วยนะครับตัวนี้ เป็นสแตนเลสนะครับ หัวเตานะฮะหัวเตานี่นะครับของแท้จะมีปั๊มของ Lucky Flame ตัวนี้นะฮะอันนี้คือ ของแท้นะครับ เป็นยี่ห้อ Lucky Flame ของแท้นะครับ จะมีใบรับประกันมาให้นะฮะ คู่มือการใช้งานใบรับประกัน อันนี้เป็นสีน้ำเงินนี่จะเป็นสติกเกอร์กันรอยนะครับตอนใช้งานเราก็ต้องแกะออกก่อนนะครับ สำหรับ Lucky Flame นะครับจะแถม ประกันให้นะครับตัว spark ตัวจุดไฟนะครับ5 ปีนะฮะ spark 5 ปีเต็มนะครับประกัน spark 5 ปีเต็มนะฮะ วาล์วปิดเปิด เรามาดูรอบๆก็จะได้ประหยัดไฟนะครับตัวนี้เบอร์ 5 เลยนะครับ ตัวนี้เป็น2หัวเตานะครับสำหรับเตาชั้นแบบตั้งพื้นของ Lucky Flame รุ่นนี้นะครับ พิเศษเลยนะครับตัวนี้นะฮะราคานี้นะครับ 3,990 บาทราคานี้เราจะรวมจัดส่งให้ ถึงบ้านนะครับและก็นี่นะฮะ ความพิเศษอีกกว่านั้นก็คือเราจะแถมหัวปรับนี่นะครับ L325 ระบบ safety ของยี่ห้อ Lucky Flame นะครับไปเลยนะครับนี่ฮะ Lucky Flame เป็นระบบ safety นะครับพร้อมใส่แก๊สท่านจะสามารถ ต่อสายใส่ตัวนี้นะฮะเป็นชุดใหม่ พร้อมใช้งานได้เลยเรามาดูกันอีกหนึ่งรุ่นนะครับสำหรับตัวนี้จะเป็นรุ่น 2 หัวนะครับ ตัวนี้จะเป็นหัวอินฟราเรดนะครับนี่อินฟราเรดตัวนี้จะปรับประหยัดแก๊สนะครับจะไม่มีประกายไฟขึ้นมานะครับเราจะต้มทอดนานๆหรือว่าจะปิ้งย่างนะครับตะแกรงมาปิ้งย่างวางนะครับตัวนี้จะเป็นเหมือนเตาปิ้งย่างนะครับราคาก็จะอยู่ที่ 4,590 บาทนะครับเป็นสแตนเลสทั้งตัวเหมือนกันนะครับรูปร่างจะเหมือนตัวแรกนะครับแต่เปลี่ยนที่หัวนะครับเป็น อินฟราเรด2หัวเลยครับ สำหรับตัวนี้เราก็จะแถมเหมือนกันนะฮะหัวปรับ safety พร้อมสายแก๊สของ Lucky Flame นะครับ ให้ไปเลยนะครับราคานี้นะฮะเราจัดส่งให้ฟรีทั่วประเทศนะครับ เรามาดูกันอีกหนึ่งรุ่นนะครับสำหรับตัวนี้จะเป็น แบบสแตนเลสนะครับของ Lucky Flame 1หัวเตานะครับตัวนี้ก็จะเหมือนกับตัวแรกนะครับ ตัวนี้จะเป็นเหล็กหล่อนะครับด้านล่างก็จะมีถาดรองน้ำมันให้นะครับหัวเตาเป็น Lucky Flame นะฮะของแท้นะครับตัวนี้ รับประกัน 5 ปีเหมือนกันนะครับวาล์วปิดเปิดมีมอกนะครับของ Lucky Flame สแตนเลสทั้งตัวนะครับตัวนี้ ด้านหน้านี่ก็จะเป็นสแตนเลสนะครับแต่นี่คือสติกเกอร์กันรอยนะครับราคาก็จะอยู่ที่ 2,190 บาทนะครับตัวนี้นะฮะเรา แถมหัวปรับแถมสายของ Lucky Flame นะฮะเป็นหัวปรับแบบ safety นะครับเหมือนกันนะครับจัดส่งให้ฟรีทั่วประเทศนะครับ 2,190 บาทเท่านั้นนะครับ ได้ของ Lucky Flame นะครับมีมอเรามาดูเตาตู้ของ Lucky Flame บ้างนะครับสำหรับเตานี้นะฮะเป็นเตาตู้ Lucky Flame นะครับ ด้านบนจะเป็นสแตนเลสนะครับด้านล่างจะเป็นเหล็กเคลือบสีกันสนิมนะครับตัวนี้จะเป็นหัวเตาทองเหลืองนะครับนี่2หัวเตานะครับ จะมีมอกประหยัดไฟนะฮะเดี๋ยวลองมาดูตัว ด้านในกันนะครับ สำหรับด้านในตู้นะฮะตัวนี้ ด้านขวานะครับด้านขวาก็จะมีตัวแขวนตะหลิวแขวน อะไรให้นะครับตัวนี้ด้านในก็จะเป็นชั้นนะฮะ นี่นะเป็นชั้น1ชั้นนะครับ ตัวเตารอบๆก็ เป็นสีเทานะครับสำหรับตัวนี้ ปรับไฟได้3ระดับนะครับด้านบนเป็นสแตนเลสนะครับนี่นะฮะ ด้านล่างเป็นเหล็กเคลือบสีกันสนิมครับ ราคาได้อยู่ที่ 5990 บาทนะครับตัวนี้ก็จะแถมอุปกรณ์ให้ครบเหมือนกันนะครับส่งฟรีทั่วประเทศนะครับเรามาดูรุ่นสุดท้ายนะครับตัวนี้จะเป็นเตาตั้งพื้นนะครับจะเป็น หัวเตา KB5 นะฮะหัวเตา KB5 นี่จะไฟแรงมากเลยนะครับจะเหมือนกับเตาร้านอาหารนะครับเตาร้านอาหารเตา ฟู่นะครับตัวนี้เรียกเตาฟู่นะครับนี่ แต่ตัวนี้จะเป็นของ Lucky Flame จะมีคุณภาพที่ดีนะฮะตัวเตาจะเป็นสแตนเลสนะครับนี่ขาจะเป็นเหล็กนะครับเป็นเหล็กเคลือบสีนะครับ สำหรับตัวนี้นะฮะ ข้อดีก็คือตัวเตาเนี่ยเราซื้อครั้งเดียวนะครับหัวเตา ตัวนี้หัวเตาจะไม่ค่อยทนสักเท่าไหร่นะครับจะเป็นเหมือนกันทุกแบบนะครับหัวเตา KB5 จะเสียง่ายนะเพราะว่ามันใช้ไฟแรงเราก็สามารถซื้อเปลี่ยนได้เลยครับตามร้านทั่วไปก็อยู่ประมาณ400กว่าบาทนะครับตัวนี้ จะมีรุ่น2หัวและหัวเดียวนะครับราคาก็จะตามนี้นะครับหัวเดียวจะอยู่ 1,990 บาทนะครับ มีคู่มือให้เรียบร้อยนะครับสำหรับลูกค้าที่จะเดินทางมาดูสินค้าที่หน้าร้านนะครับ เราก็มีสินค้าเตาแก๊สให้ดูอีกเยอะนะฮะนี่นะ เราเป็นตัวแทนจำหน่าย ลักกี้เฟลม มานะครับมากกว่า 10 ปีนะครับตัวนี้ เราก็จะมีอุปกรณ์มีอะไรมีการรับประกันนะครับถ้าท่านซื้อไปแล้วมีปัญหาก็สามารถยกกลับมาซ่อมได้เลยนะครับเฉพาะ ลักกี้เฟลม กับรินไนเท่านั้นนะครับที่เราจะมีอะไหล่เปลี่ยนนะครับยี่ห้ออื่นเราไม่มีอะไหล่เปลี่ยนให้นะครับร้านอัศวินแก๊สช็อปก็อยู่พระราม2ซอยท่าข้ามนะครับมาไม่ถูกยังไงกดในแผนที่ได้เลยครับร้านอัศวินแก๊สช็อปจะมาถึงที่ร้านเลยนะครับ ถ้าสอบถามข้อมูลก็ add LINE เบอร์ตามที่อยู่ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ